นิตยสารอนุรักษ์ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมหอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยา ตำหนักเก่าของพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ อาคารทรงปัญญานี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า ยังเป็นที่พำนักของนายช่างใหญ่มาริโอ ทามานโย ศิลปินชาวอิตาเลียนนะคะ ซึ่งอยู่เบื้องหลังการออกแบบสถาปัตยกรรมที่สำคัญของประเทศเราเลยล่ะค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ กลุ่มปตท.ได้อนุรักษ์อาคารประวัติศาสตร์แห่งนี้ ให้เป็นหอศิลป์จัดแสดงนิทรรศการผลงานศิลปกรรมต่างๆ และร่วมเป็นพลังที่ส่งต่อให้กับศิลปินรุ่นใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เกรียงไกร กงกนันท์นะครับ จากคณะดิจิทัลมีเดียมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ เราเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ พลังที่ส่งต่อเนี่ยก็เป็นเหมือนกำลังใจนะครับ แล้วก็พลังในทางบวกที่จะส่งต่อไปถึงทุกๆคนครับ ศิลปกรรมปตทนะครับก็เหมือนเป็นจดหมายเหตุที่จะสามารถเก็บรวบรวมนะครับผลงานศิลปะในแต่ละช่วงเวลาต่างๆนะครับ แล้วก็แต่ละยุคแต่ละสมัยได้เป็นอย่างดีครับ ก็การประกวดศิลปกรรมปตทครั้งนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ โดยหัวข้อของการประกวดปีนี้ก็คือพลังที่ส่งต่อนะครับ โดยส่วนตัวนะครับก็ได้ร่วมประกวดศิลปกรรมปตทตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งนะครับ ตอนนั้นเนี่ยงานศิลปกรรมปตทก็เปิดเป็นเหมือนแรงบันดาลใจนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีใจรักในศิลปะนะครับ แล้วก็ทำให้เข้าสู่วงการแล้วก็เติบโตในเส้นทางของศิลปะมาจนถึงปัจจุบันนะครับ หวังว่าการประกวดศิลปกรรมปตทก็จะเป็นแรงบันดาลใจก็มีพลังในการขับเคลื่อนเพื่อที่จะทำงานศิลปะต่อๆไปครับ
ตอนแรกก็เป็นเด็กติดเกมเลย สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายกรวิก คชสาร ชื่อเล่นชื่อไทเกอร์ครับ รูปที่วาดคือเป็นห้องสมุดมีชีวิต เทคนิคมีลงสีกับ drawing ครับ ศิลปะช่วยให้เรามีสมาธิมีสติมากขึ้นครับ ใช้ศิลปะมาบำบัดก็เป็นคนใจเย็นขึ้นครับ ไม่ค่อยใจร้อนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนสุดา ศรีอรุณ ชื่อเล่นชื่อผักบุ้งค่ะ ส่งมาหลายรอบแล้วค่ะ ครั้งแรกก็ไม่เข้ารอบ ครั้งที่สองหนูได้จัดแสดงค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วก็ได้รางวัลดีเด่นค่ะ หัวข้อจุดประกายความฝันจุดพลังชีวิตใช่ไหมคะ ก็คิดเป็นเด็กเขียนไดอารี่ แล้วก็ไดอารี่นั้นนะจะเป็นเต็มไปด้วยความฝันแล้วก็เป้าหมายในชีวิตค่ะ มีรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เพราะว่าภูมิใจมากใน ความคิดของท่าน เคยได้ยินคนพูดว่าดูของคนนี้สิสวยนะแบบนี้ค่ะ พอได้ยินก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่า ไม่คิดว่าจะได้มีคนมาชื่นชมผลงานเยอะขนาดนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อศิริกุลวดีประเสริฐวิทย์ชื่อเล่นชื่อมั่งมีค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ ปีนั้นนะคะ โจทย์คือลมหายใจเดียวกัน แล้วก็งานของหนูชื่อลมหายใจของเทพธิดาค่ะ งานของหนูก็คือหนูเริ่มจากหนูอยากวาดเทพธิดา แล้วก็ทำยังไงให้มันเชื่อมกับโจทย์ก็คือลมหายใจเดียวกัน หนูก็เลยเอาเป็นหลอดลมของเทพธิดาสองคนเชื่อมกันนะคะ หนูรู้สึกสำหรับตัวหนูเองมันช่วยฝึกสมาธิค่ะ ส่วนในอนาคตหนูรู้สึกว่ามันสามารถช่วยหนูในการต่อยอดได้ทั้งเรื่องงานเรื่องเข้ามหาลัยอะค่ะ
ดีครับผมครูแบงค์นะครับธนัช พรหมเมตตาครับเจ้าของบ้านศิลปะซีโปสตูดิโอครับผมมองว่าศิลปะเนี่ยเหมือนกับท่านดรอภิชาติพลประเสริฐท่านได้กล่าวไว้ว่าศิลปะเหมือนเสมือนวิตามินซีนะ เด็กๆทุกคนขาดไม่ได้แม้กระทั่งคนที่เป็นผู้ใหญ่ทุกวัยจนถึงระดับผู้เฒ่าผู้แก่ ทุกคน ต้องเสพวิตามินซีตรงนี้ที่คือศิลปะเนี่ยเข้าไปในข้างในสังคมก็จะน่าอยู่ผู้คนน่ารักคิดบวกใจเย็นไม่ใจร้อนไม่ดุเดือดมันจะทำให้การเป็นอยู่ร่วมกันนะครับของบ้านเราอ่ะมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ โลกสดใสนะครับมันได้มันได้กว้างกว้างมากๆเลยได้ทุกสาขาอาชีพได้ทุกเพศทุกวัย ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถร่วมส่งงานประกวดศิลปกรรมปตทครั้งที่ สามสิบเก้า ได้ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ptt plc ดอท คอม แล้วก็ Facebook หอศิลป์นะบ้านเจ้าพระยาครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับพลังที่ส่งต่อเนี่ยค่อนข้างเป็นหัวข้อที่กว้างนะครับเราสามารถตีความได้หลากหลายนะครับแล้วแต่ว่าจินตนาการหรือว่าความคิดของเราเนี่ยจะไปในทางไหนนะครับก็อย่าจำกัดกรอบของตัวเองนะครับพยายามแสดงศักยภาพของตัวเองให้ได้อย่างเต็มที่ครับ